8 นาทีน่ารู้สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงขงเบ้ง หนึ่งในตัวละครสำคัญ ทำไมขงเบ้งแห่งสามก๊กถึงอายุสั้น ขงเบ้งเป็นที่ปรึกษาของเล่าปี่ในพงศาวดารสามก๊ก ภาคจกก๊ก บทประวัติขงเบ้ง บรรยายว่า ขงเบ้งเคยส่งทูตไปพบกับสุมาอี้ แต่สุมาอี้ไม่ได้ถามในเรื่องของการทหาร แต่กลับถามไถ่ในเรื่องของการกินอยู่หลับนอน ชีวิตประจำวัน และการทำงานของขงเบ้งอย่างละเอียด ทำให้รู้ว่า ขงเบ้งเป็นคนนอนดึกตื่นเช้า กินอาหารไม่ได้มาก ทำงานทุกอย่างด้วยตัวเอง เป็นเดอะแบก แบกภาระหนักเกินคาด เมื่อรู้อย่างนี้ สุมาอี้จึงฟันธง วงเล็บ เท่ากับแช่งว่า ขงเบ้งต้องตายในไม่ช้าอย่างแน่นอน เหตุผลที่สุมาอี้ คู่ศึกคนสำคัญของขงเบ้งหาญกล้ากล่าวอย่างนี้ เพราะหากดูตามหลักการแพทย์ของจีน โรคทั้งหลายเกิดขึ้นจากชี่ คือพลังลมปราณที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ไม่ว่าจะมนุษย์อยู่ในอารมณ์ความรู้สึกแบบไหน ล้วนส่งผลต่อชี่ทั้งสิ้น ความโกรธทำให้ชี่พุ่งสูง ดีใจทำให้ชี่เฉยช้า โศกเศร้าทำให้ชี่นั้นสลาย กลัวทำให้ชี่นั้นตกเป็นต้น ความรู้ของคนจีนโบราณ จึงให้ความสำคัญกับการถนอมรักษาจิตใจอย่างที่คัมภีร์หวงตี้เหนยจิง บันทึกไว้ว่า อารมณ์ทั้งหลายเช่น ดีใจ โกรธ ทุกข์ร้อน หมกมุ่น โศก เศร้า กลัว ตื่นเต้น ตกใจ เป็นสาเหตุสำคัญของความเจ็บป่วย ดังมีคำกล่าวว่า โกรธทำลายตับ ดีใจทำลายหัวใจ หมกมุ่นทำลายม้าม ทุกข์ร้อนทำลายปอด กลัวทำลายไต เมื่อถนอมรักษาจิตใจเป็นอย่างดี ก็จะส่งผลให้สุขภาพดีไปด้วย โดยจีนโบราณเน้นการดูแลตัวเองให้สอดคล้องกับแต่ละฤดู ตามที่คัมภีร์หวงตี้เหนยจิงแนะนำว่า ฤดูใบไม้ผลิสรรพสิ่งกลับฟื้นคืนชีพ คนจึงสามารถนอนดึกตื่นเช้าได้พร้อมกับเดินออกกำลังกายในลานบ้าน เดินให้มากสักหน่อยก็จะช่วยบำรุงร่างกาย ฤดูร้อนอากาศร้อนฉะนั้น คนควรจะรักษาจิตใจให้สงบ ระมัดระวังอย่าให้เกิดอารมณ์ใดๆ ฤดูใบไม้ร่วงควรจะนอนหัวค่ำตื่นเช้า พอไก่ขันก็ลุกจากที่นอน ฤดูหนาวอากาศเย็นอย่าเยือก ควรจะนอนตั้งแต่หัวค่ำตื่นสาย การปฏิบัติเช่นนี้แสดงถึงหลักวสันต์และคิมหันบำรุงหยางสารสและเหมันบำรุงหยิน ในคัมภีร์บอกอีกว่า ดูนานทำลายเลือด นอนนานทำลายพลังชี นั่งนานทำลายกล้ามเนื้อ ยืนนานทำลายกระดูก เดินนานทำลายเอ็น คนเราจึงต้องออกกำลังกายอย่างพอดีทั่วถึงทุกส่วน ขงเบ้งรู้ดีว่าการทำงานหนักทำลายสุขภาพให้พังแค่ไหน แต่ก็ไม่สามารถละภารกิจ เพราะทั้งชีวิตของเขาคิดแต่เรื่องปราบวุยก๊ก พร้อมๆไปกับระวังง่อก๊กฉวยโอกาส ทำให้กินนอนไม่เป็นสุข ยิ่งหลังจากเล่าปี่เสียชีวิต ขงเบ้งยิ่งต้องรับบทหนัก สุขภาพจึงย่ำแย่ลงเรื่อยๆ นำสู่วาระสุดท้ายในวัยราวๆ 53 หรือ 54 ปี ถึงอย่างนั้นขงเบ้งกุนซือคนสำคัญก็ยังไว้ลาย จนเป็นที่มาของประโยคอันลือลั่นว่า ขงเบ้งคนตายหลอกสุมาอี้คนเป็น สำหรับข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับขงเบ้งมีดังนี้ครับ 1. ปัญญาเป็นเลิศ ขงเบ้งได้รับการยกย่องว่าเป็นนักยุทธศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในยุคของสามก๊ก และได้รับการเทียบชั้นกับซุนจื่อ ผู้รจนาพิชัยสงครามซุนจื่อ เขามีความรอบรู้ในหลายศาสตร์ ทั้งประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ การสงคราม การบริหาร การปกครอง และอื่นๆ 2. ทักษะการวิเคราะห์ ขงเบ้งมีความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูล และคิดกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม 3. ความซื่อสัตย์และจงรักภักดี แม้จะมีความสามารถสูง แต่ขงเบ้งยังคงจงรักภักดีต่อเล่าปี่และราชวงศ์ของเขา ทุ่มเทชีวิตเพื่อรับใช้จนวาระสุดท้าย 4. ความสมถะและไม่ทะเยอทะยาน ขงเบ้งเป็นคนสมถะ ไม่หลงในอำนาจหรือตำแหน่ง แม้จะมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงกว่า 5. ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขงเบ้งไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ทั้งจากตำราและประสบการณ์จริง 6. ความรับผิดชอบสูง แม้ในยามเจ็บป่วยหรือใกล้สิ้นชีวิต ขงเบ้งก็ยังคงทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ 7. บุคลิกภาพที่โดดเด่น ขงเบ้งมีรูปร่างสง่าผ่าเผย สูง 8 ฟุต หน้าขาวนวลเหมือนหยก มีกริยาสุภาพนิ่มนวล เป็นที่รักและเคารพของคนทั่วไป 8. ความสามารถรอบด้าน นอกจากด้านของการทหารและการปกครอง ขงเบ้งก็ยังมีความสามารถในด้านอื่นๆ เช่น การพยากรณ์อากาศ การเจรจาต่อรอง และจิตวิทยา 9. ทักษะการฟังและวิเคราะห์ ขงเบ้งเป็นผู้ฟังที่ดี สามารถวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ 10. ความเป็นนักปราชญ์ ขงเบ้งเป็นนักปราชญ์ลัทธิขงจื๊อ ที่ยึดถือหลักปรัชญา นิตินิยม และมักจะเปรียบเทียบตนเองกับนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงในอดีต ลักษณะเด่นเหล่านี้ทำให้ขงเบ้งเป็นตัวละครที่โดดเด่น และได้รับการยกย่องอย่างสูงในประวัติศาสตร์จีน และวรรณกรรมเรื่องสามก๊ก ขงเบ้งหรือจูกัดเหลียง เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง และมีแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองที่น่าสนใจและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การอ่านและศึกษาอย่างลึกซึ้ง 3. การเชื่อมโยงข้อมูลและการวิเคราะห์ 4. การฟังและการวิเคราะห์ 5. ความรับผิดชอบและความมุ่งมั่น 6. การปรับตัวและการประนีประนอม 7. การทบทวนและการพัฒนาตนเอง 8. การใช้ดนตรีและกวีนิพนธ์ในการพัฒนาอารมณ์